โรนวลน้อง
ลืมหายใจไม่ออก
บ่ต้องกลับคืนมา
คนนี้ใช้ ระบบ จี พี อาร์ เอส เล่นนะ
โอ้ย ใช้ระบบจาบิสเล่น จานลืม เจ็ด เค หรือยัง เจ็ด เค นี่กำลังอยู่ในช่วงคิดว่าจะเลิกเล่นหรือยังดี จะเลิกเล่นดีไหม รู้สึกเกมมันแบบอัพแพดแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เพราะเขาไม่จ้างนะ มันก็เลยพูดแบบนี้
ไม่จริงเขาจ้างนะ โอ้ยเจอหย่อยก๊อฟ
เขาไม่จ้างแล้วอะดิ
ไอ้ก๊อฟเจอหย่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปย์ไม้นะ วนๆไปก่อน
มันต้องเปย์ว่ะไอ้ก๊อฟเจอหย่อย
โอ้โห ไอ้เจ๊ มาเล่นบ้านเล็ก
วนพังนะวนพังนะวนพังนะ
มาเล่นบ้านเล็กมาเล่นบ้านเล็ก
วนพังนะวนพังนะ ไม่ไหวก็ตีมาก่อนทีนึงไอ้ก๊อฟ
ก็ไปเล่นบ้านเล็ก ก็เก็บไปใช้ตายยากไง
ตรงตรงขวาล่างมีพยาบาลกูตก
สัตว์เอ้ย
ฟาร์มไม้ไปก่อนหนู
ออกมาตีเพื่อนแล้ว อืม กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
พยาบาลของฉันอยู่ที่ไหน
มึงลากไปที่อื่นดิ
พยาบาลกูอยู่ไหนอะ ไอ้ตัวไม่พุ่งไปวะ โอ้ นิ้วเปรี้ยไอ้ก๊อฟกูนิ้วเปรี้ย หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามคอนเซปต์เกม ผมนิ้วเปรี้ยครับน้องๆ ตัวไม่พุ่งไปว่ะ
มันมาตรงไหน มันมาตรงไหน
มันไปตรงบ้านเล็กนะไปตรงบ้านเล็กแล้วนะ
ไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไปตรงบ้านเล็กแล้วไปตรงบ้านเล็กแล้วใครอยู่บ้านเล็กมาช่วยได้ใครอยู่บ้านเล็กมาช่วยได้
อ้าว มันไม่เฝ้านะ มึงว่าฆาตกรนิสัยดีไหม
ฆาตกรนิสัยดีควรมีแบบนี้เยอะๆในโลกใบนี้
หาฮิวเองเลย
พยาบาลกูอยู่ไหนวะ
มึงโดนมันตีแถวนี้ มึงก็หาสิแถวเนี้ย ไอเจอยู่นี่กูเออ
อ๋อนี่ไง อยู่นี่ เอ้าพยาบาลมันไม่ลดเหรอ
มันแผดเก่า
อ๋อแพทเก่าแพทเก่า
เฮ้ย นี่โดนโดนเลื่อยเหรอ
ไม่โดนตีธรรมดา เพจเก่านะ ตีของหล่นแต่ของยังเต็มอยู่โคตรดี
ข้าก่อนไล่กูง่วงแล้ว
เดี๋ยวกูไปช่วยเองเพื่อน
อืมจะเอาแรงนะอย่างเงี้ย
ไม่ได้จะเอาแรง
ยกเลื่อยง้างค้างไว้เลย ไอเจเรียบร้อย
อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เจอกูเจอกูเจอกู ก็มา
กลับไปแล้ว
กลับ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 ฆาตกรมันบอกจานเจตึงไป
ไปช่วยดิ
มึงมึงลากออกไปไกลๆดิ
มึงจะเอา มึงจะเอาแรงไม่ใช่เหรอ มึงก็ไปช่วยดิ
โอ้ลากให้กูไปตาย รอให้กูไปตายนะเพื่อนรักนะ
เอาแล้วครับ มันไปแล้วนะ
พี่โนดบล็อกพี่โนด รอให้กูมาตายไอ้ก๊อฟกูขานเข้าไม้
ดีจริงๆดีจริงๆ
ก๊อฟกูขานเข้าไม้แล้วมึงจะไปไหนก็ไปฉีกไปฉีกไปไกล ฉีกไปไกลๆก๊อฟ
มึงจะลุกเองไหมมึงจะลุกเองไหม
เออฉีกไปไกลๆมีลูกเองมีลูกเองอยู่มีลูกเองอยู่มีลูกเองอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง
เออเออ
ไม่ต้องมายุ่งลากไปลากไป
ไม่ต้องมายุ่ง
ไอ้ก๊อฟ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 
เฮ้ยมึงก็ลุกมาแล้ววิ่งหนีไปดิเจ๊
แทงหลังก็ ทำไมเพื่อนไม่แทงหลังอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย สำหรับน้องๆหนูๆด้านในที่ต้องการข้าวสาร
ต้องการเข้าสารไปทำไมวะ
ตีกูก็ไม่ถึก ตีกูก็ไม่ถึกเอาโอ้ย
มันเจอเพื่อนนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยแล้วโดนแขวนที่อย่างโล่ง
ไอ้เหี้ยตึงตึงแล้วตึงแล้ว
เหี้ยแล้วโดนแขวนที่อย่างโล่งกูเหลือเชื่อ
พับไปก่อนแบบไม่มีก็เจอ แล้วมันจะ
จะช่วยยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ล้มหมดอ่ะ ไอ้เจมึงเอาลุงขึ้นก่อนดิ
กูจะไปวิ่งไปยังไงวะไอ้ลุงมันไปล้มอยู่ข้างหลังผี
เออมันอยู่ไกลอยู่
มามาแล้ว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 
แต่คนนี้จะช่วยยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ยงั้นงั้นกูก็ล้มด้วยถ้ามันไม่มีโบไม่มีโบรูแทง
ก็ปล่อยตายไปเหี้ยไม่งั้นเครื่องไม่เดิน
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ปล่อยตายไปเลยก็ได้เครื่องไม่เดิน
น้องมีแทงหลังเปล่าเอ้าไปทางนู้นเฉย
กูหาเครื่องปั่นไฟแล้วแหละตอนเนี้ย
แทงหลัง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 
เครื่องปั่นไฟแล้วแหละหาเครื่องปั่นไฟแล้วแหละ
อย่า
แสดงว่าแทงหลังไม่มีใช่ไหม
แสดงว่า สีแดงว่า
กูปั่นไฟบ้านใหญ่นะ
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้ก๊อฟอย่าคำหยาบน้องน้องน้องดูเยอะ
คนที่พูดคำหยาบคือคือคือคนที่เป็นวัยรุ่นเทสดีนะไอ้เจ
วัยรุ่นเซตดีมึงดูถูกรสนิยมคนอื่นหน่อยครับ
ใช่ กูเป็นวัยรุ่นเทสดีนะกูเลยพูด พูดได้นะ
เขาบอกว่าเราต้องอย่าดูถูกรสนิยมคนอื่นก๊อฟจำไว้
โอ้โห เลื่อยบัก มาไล่กูอยู่ที่จุกเด็กสไปใคร
โอ้แล้วกูจะปั่นยังไง เจอกูเจอกูเจอกู
นั่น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 ถ้าแทนที่กูจะได้จุกห้าเครื่องนะ
ได้ตัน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  กูฉีกเข้ากลางแมปกูฉีกเข้ากลางแมป
ฉีกไปเดี๋ยวกูจะปั่นต่อ
ไอ้ก็ปั่นนี้ปั่นบ้านใหญ่ไปปั่นบ้านใหญ่ไป
ไหนเรามึงฉีกออกไปก่อนดิ
นี่ไงกลางแมปเนี่ย
ที่ยังไม่ทันไปเลยสัตว์
อยู่กูกลางแมปนะ กูวิ่งเข้าบ้านเล็กนะไอ้ก๊อฟ
กูปั่นกูปั่น
เฮ้ยกลับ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 
กลับไปแถวไหนกลับไปแถวไหน
ไปแถวบ้านใหญ่หัวใจว้าวุ่น
ไม่เคยเชื่อหรอกคำพูดไม่เคยเชื่อได้
จิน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 กูบอกจินจิน
โอ้ยเรื่องจริงได้ยังไงเนี่ย
เรื่องจริงไม่อิงนิยายไม่ขายเพื่อน
เรื่องจริงที่กูต้องจุกเด็กอีกต่อไป
ไม่มึงมีอีโก้เหรอ
มันอยู่กับกูได้ทั้งคืนมันมีคำไหนที่พิมพ์ว่าได้ทั้งคืนไหม
มี นี่คำนี้
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอ้แต้มปั่นไฟไม่มีเลยครับจานเจ
เออมึงก็ปั่นดิอยู่กับกูบ้านเล็กบ้านใหญ่อยู่กับกูบ้านใหญ่
มานี่มานี่มานี่มาฮิวมาฮิวนี่มาฮิวนี่มาฮิวนี่ลุงบินลุงบิน
อยู่กับกูบ้านใหญ่หัวใจอะไรก็ไม่รู้แหละ
หัวใจพองโตลุงบินฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนตายหานะ
ฮิวเลยฮิวเลยทำอะไรก็ทำกูได้ทั้งคืนอยู่แล้ว
ทั้งคืนหมายถึงจุก
ใช่แล้วครับผม
โอ้โหไอ้ก๊อฟไม่ตบไม่โบ๊ะบะเลยว่ะ เอาใหม่นะก๊อฟได้ได้ทั้งคืนหมายถึงจุก
เฮียอะไรแล้ว
<laughs>
มันจะเลื่อยกูแล้วนะ
นี่กูฮิวเพื่อนแล้วหายเจ็บแล้ว ใจเย็นๆเหมือนโทน้ำก๊อฟ
โดนกูไปก่อนหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทถ้วนนะ
ถ้าคุณบริจาคให้ผมหนึ่งพันบาท
ไอ้ก๊อฟย่าลงแล้วครับน้องๆทำไมมึงต้องย่าลงวะไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยมัน มันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่อง
มันจะคุมโซนนิ่งเหรอ
เฮ้ยมึงมึงปั่นได้ไหมแถวบ้านเล็กอะ
แต่บ้านเล็กปั่นหมดแล้ว
เอ้า แล้วมันวิ่งไปไหนนะ ตรงนี้เราสามารถวิ่งขึ้นได้นะครับใครที่จะใช้ balance นะเนี่ย
ผมบ้านเล็กปั่นหมดแล้วจริงจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปั่นบ้านใหญ่
แสดงว่ามันอาจจะน่าจะมีตรงกลาง map อีกเครื่องหนึ่งป่ะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงแมททึบตรงเอ้า
เฮ้ยพี่มาร์ตี้ผมตั้งแล้วแล้วมันไม่เป็นเหมือนที่ตั้งค่าไว้ทำไงอ๋ออย่าลืมไปปรับปุ่มกำหนดเองด้วยนะครับตั้งค่าเสร็จแล้วอะมันจะมีให้เลือกแบบมาตรฐานแบบกำหนดเอง
แมททึบตรงนั้น ก็ไหวไหม
มันอยู่ตรงไหนวะ
ขอบคุณมาลเบอรี่นะครับสำหรับ member มาเบอรี่อยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่เลยครับ
กูปั่นนะกูปั่นล่อไอเจมึงช่วยได้
โอ้โห
เฮ้ย กูตา
อะไร
ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
กูตาย
กูจะ
กูโดนตีกูโดนตีกูโดนตี กูโดนตี มาแบบไม่มี ปี่ไม่มีขุย
กูดึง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 
ไม่เป่าปี่ไม่เป่าขุยเลย
กูดึงแบบขึงขัง แบบไม่จริงจัง
หน้าจอก็เล็กเกินกูมองไม่เห็นอะไรเลยสัตว์ เฮ้ยกูตาย
ไอ้ก๊อฟไปแล้วก๊อฟ
กูตาย
เครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงไหนหมดวะ
มันอยู่กับไผ่
อยู่กูอยู่กูกลางแมป เฮ้ยกลับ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 
เอาพูดช้ากัน
โอ้โหช้าตรงไหนวะ
พูดช้าเกิน
โคตรเร็วแล้วก๊อฟเพื่อน
กูฉีดยากูฉีดยาหนึ่งเข็ม
กูกำลังหิวให้น้องบิน ให้น้องลุงบิน กำลังหิวให้น้องลุงบินนะ
มันไปแล้วนะ
มันจะไปไหนมันรู้ดีเหรอ
อยู่กับกูที่บ้านใหญ่หัวใจเกเร
หัวใจเกเร
ได้ทั้งคืนได้ทั้งคืน ได้ทั้งคืน
โอ้โหเครื่องแม่งติดกันเลยนี่มาสามเครื่อง
ได้ทั้งคืนปานปานปาน
ไอ้ก๊อฟถ้าหลุดบอกนะ
ได้ทั้งคืนได้ทั้งคืน
ตรงนี้โล่งจัดเลย
ได้ทั้งคืน
ไอ้ก๊อฟถ้าหลุดบอกนะตรงนี้มันโล่งเกิน
เอออยู่กับกูอยู่เนี่ยมึงอย่ากลัวดิวะ
โอ้โหกลัวดิไอ้โคตรโล่งเลยตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย
อยู่กับกู มึงฟังดิไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเควิ่งดิเสือวิ่งวิ่งรีบวิ่งจังหวะนี้ต้องรีบช่วงชิงจังหวะ ไอ้ก๊อฟปั่นก๊อฟปั่นก๊อฟปั่น
เออกูปั่นกูปั่น
ไอ้ลุงแตก ไอ้ลุงวิ่งช้ากว่ากูสามเก้าไอ้ลุงแตก
เพื่อนมีกุญแจไม่ใช่หรอหรือว่าจำผิดเอ้าเพื่อนมีกุญแจด้วยหรอ
คนไหนคนไหนเออคนไหน
คนที่โดนเมกหรอ
อ่าไอ้ก๊อฟ Mission Impossible ดิหาหลุมดิ
เจเจ เจแปลแปลแปล
ไอ้ก๊อฟไปหาหลุมดิไอ้ก๊อฟกูหาหลุมให้
มีกุญแจก่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กูหาหลุมให้ก๊อฟ
มีกุญแจหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ย เจอแล้ว มีมีไอ้ก๊อฟกูจำได้ว่ามี
มันอยู่กับกูที่บ้านใหญ่นะ ทืบเครื่อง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 
ไอ้ก๊อฟกูจำได้ว่ามี กูจำได้ว่ามีกูไปเช็คที่เสาแป๊บ
โอ้โหไม่ช่วยเพื่อนด้วยนะ
เฮ้ย เม็กมันโดนตีตกที่ไหนวะหาไม่เจอ ไอ้ก๊อฟปั่นต่อดิไอ้ก๊อฟก๊อฟปั่นรอดดิก๊อฟปั่นรอดดิ
ว้าย มันไม่ให้กูช่วย
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าเม็กมันโดนตี item ตกที่ไหนอะ ไอ้ก๊อฟช่วยเลยชอบช่วยเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ทัน
ไอ้ก๊อฟงั้นกูช่วยงั้นกูช่วยมึงไปมึงไป มึงรอรอดิมึงรอรอดิ
ลง ลงมาแม่งก็อันนั้นอยู่ดีอ่ะ มีโบโล่อ่ะ
เชื่อไม่ได้ว่ะ
ไอเจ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  ไอเจเจไอเจเอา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 
เฮ้ย เออกูเอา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 
กูรอให้กูรอให้ เหี้ยเอ้ยชีวิตกู
<laughs> ไอ้เหี้ยเม็ก
ชีวิตของกู
ไม่ทำกุญแจตกตรงไหนไว้ก๊อฟหาดิ
กูไม่รู้อะ
แต่กูเห็นแล้วหลุมเกิดตรงไหน ไอ้ก๊อฟมึงปล่อยกูลงตรง
ชีวิตผมยอมตายเพื่อน้องๆได้เลยนะเนี่ย
ไปพูดเป็นเล่นพูดเป็นหนังการ์ตูนช่องเจ็ด
ดึงกู ดึงกูเดี๋ยวนี้โบโลทางอุ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าพึ่ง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 
เฮ้ยนี่ไงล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 ง ชี้เอ้ยชิบหายแล้วกู้
โอ ย ลุงบินระบินระบินระพัด
ลุงบินบินเลยพัด
เฮ้ยเดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อให้อย่าพึ่งดึงอย่าพึ่งอุ้มลุงมึงเอาไฟฉายส่องตามันดิ
ส่องแล้วก๊อฟส่องแล้ว
ไหนกุญแจล่ะมึงก็ไปหากุญแจ
กุญแจกูไม่รู้ตรงเสามันไม่มี
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟวิ่งหาดิ
ตรงนี้ว่ามันโดนตีตรงนี้เปล่าวะ
เออมึงเดินหาดิก๊อฟไปหามึง
เอ้ยกูมีแทงหลังไอ้สัตว์
กูกำลังวิ่งหาอยู่เผื่อเจอ ไม่รู้ว่าเม็กมันโดนตี
กูก็ตายยากดิวะ แม่ง กูกูกูแทงหลัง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 มึงหากุญแจ
ก๊อฟ กูอยากรู้มึงแทงโดนไหม
โดนมึงหากุญแจก่อนดิ
เออมึงวิ่งมึงรีบวิ่งเข้ามาจุกเด็กไปก่อน
ปั่นเถอะไอ้เหี้ยงั้นก็รอดแล้ว
เม็กโดนตีตรงไหนวะ
มึงให้เจ้าตัวมาบอกเลย
เฮ้ยเจ้าตัวมาบอกดิโดนตีตรงไหนกุญแจตกตรงไหน
<laughs> มึงให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าตัวมาบอกเลยนะ
หากุญแจไม่เจอไอ้ก๊อฟ
กูจูอยู่ตรงกลางแบบไม่มีไม้ด้วยกูกำลังจะล้มภายใน เอ้ามันไม่เอา
ไอ้
มันไม่เอา
ไอ้ก๊อฟกูอยู่จุกเด็ก
มันฟังแผนมันฟังแผนเรามันมันมันรู้ว่าเรากำลังหากุญแจอยู่
ไอ้ก๊อฟ
มิกโดนตีตรงไหนวะมันโดนตีฝั่งนี้เว้ย กุญแจหายไปแล้วมั้ง ไม่มีหรอกพูดมั่วช่องแชทอะ
มีมีกูจำได้ว่าตอนแรกอ่ะเหมือนมันพกมาด้วย
พกมาด้วยเดี๋ยวนี้ ไอเจมามา reset มาฮิวกันก่อนเร็วเร็วเร็ว
มันไล่กูอยู่เดี๋ยวก๊อฟ
สีแดงเหรออ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
กุญแจแดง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 
สรรหามีตีของตกเนาะไอ้หย่อยนี่ โอ้ยลากมาหากูอีกเจริญจริงๆเลยสัตว์
เจริญพรเถอะโยม เจริญพรเถอะโยม
กูหากุญแจอยู่นะเพื่อน กูกำลังคำคำเข็มในมหาสมุทร
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปปั่นไฟไล่กูแล้วยาวๆ
ปั่นไฟ ปั่นไฟที่อะไรกูจะลงท่อ
ไอ้เหี้ยแต้มกูตันหมดทุกอันแล้วเนี่ยไอ้ก๊อฟ
อาเจมาลากไปกลางแมปดิจะให้กูปั่นแล้วลากมาบ้านใหญ่อ่ะ
ไม่รู้มันไปไหนไม่ได้ลากไป
อย่างเหี้ยเลย
มันไปแล้วไอ้ก๊อฟมันไปแล้วมันไปแล้ว
จะให้กูปั่นนะแต่ไม่เอาผีไปนะ
มันไปแล้วเอ้าไอ้เหี้ยมันไปของมันเองไหมไอ้เหี้ยมันโตแล้ว
กู กูลากผีมาตรงกลางมึงปั่น
โอเคโอเคโอเคก๊อฟโอเค
โอเคไหมพี่โนด
โอเคครับพี่โนดครับ
กูลากมาบ้านเล็กสเปคใครก็ไม่รู้
มันตามมึงไหมมึงบอกด้วย
ตามดิเหี้ย
โอเคโอเคโอเค
กูมีตายากอยู่กูจะไปบ้านเล็ก
กูปั่นบ้านใหญ่กูปั่นบ้านใหญ่
ไอเจมัน ไอเจเจ อยู่กูอยู่
กลับไหมกลับไหมกลับไหม
กลับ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 
โอ้โหไอ้ผีตัวนี้มันจิตใจมัน
มันเอาเราสองคนไม่ลง
มันรู้ว่าเราสื่อสารกันเหรอวะ
มันเอาเราสองคนไม่ลงนะคนเนี้ย
มันรู้ว่าเราสื่อสารกันเหรอวะไอ้ก๊อฟ
นี่เดี๋ยวกูเปิดได้กุญแจแดงนะมึงมึงเห็นไหมในบ้านใหญ่มันมีกล่องอยู่ตรงจุกเด็กอ่ะมึงเอากุญแจออกมา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้แมป
ไอ้ก๊อฟอยู่กูกลางแมปไปปานก๊อฟ
กูอยู่ฝั่งบ้านเล็กให้กูไปปั่นโถ
ไอ้ก๊อฟก๊อฟปั่นเลยอยู่กูบ้านใหญ่ บ้านเล็ก
กูว่าอยู่บ้านเล็กไอ้เหี้ยมันเจอมันเจอกูเทนมันเจอกูเทน
กูอยู่มาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว
มันเจอกูเทน มันเจอกูแทน
ไอ้ก๊อฟเล่นไปดิเล่นไปดิ
กูเล่นอยู่ไงมึงก็ปั่นดิเวนเอ้ย
ปั่นเหี้ยอะไรกูอยู่บ้านเล็ก
ว้าว กูจะโดนมันตีแล้ว
ไอ้ก๊อฟกูรอหลุม
รอหลุมเหี้ยอะไร เอาหน่อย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 
เอาหน่อยเหี้ยอะไร
โอ้เหี้ยเอ้ย
กูเพิ่งมาฮิวเสร็จเนี่ยไอ้สัตว์
เหนื่อยชิบหายเลยเล่นเกมนี้
เราเล่นเพื่อความสนุกนะ
มึงแบบเนียนช่วยกูนะมันจะไปที่มันจะไปที่เครื่องแล้วมันวิ่งมันวิ่งวิ่งกลับไปกระทืบ
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
จังหวะนี้แหละ
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะครับ
จังหวะนี้แหละ ไม่งั้นมันก็แอบฟัง stream แล้วไอ้สัตว์ไม่กลับไปนั้นเครื่องอ่ะไปไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กสองคนไปบ้านเล็กสองไปบ้านเล็กไป
กลับเครื่องวะ บานเล็ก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 
พยาบาลมีหรือเปล่าไอ้เจ
มีมีในมือกูมึงเห็นไหม
มึงวางให้กูถือดิ
เอ้ยจะเคมของกูด้วย
กูเจ็บ
เอาไปเอาไปก็เอาไปเอาไป
วางไวๆเหี้ย
วางไงมันวางยังไง เดี๋ยวมันวางยังไง
โอ้เด็กเหี้ยนี่
วางไม่เป็น
มึงไปเลยมึงไปปั่นไฟเลยมึงไปปั่นไฟเลย
คนที่ไม่รู้คือคนที่ไม่ผึดมึงจำไว้
คนที่ไม่รู้คือคนที่ไม่ยอมวางให้กู
มันวางยังไงวะ
เฮ้ยกูขึ้นเนินหาอะไรเนี่ยโอ้ย
มึงถามใครมึงถามใคร
กระโดดแบบไม่มีจิงโจ้
ไอ้ก๊อฟมึงจะตายห่าแล้วนะ
กูจะตายแล้ว กูไม่มีไม้แล้วจุกจนไม่มีไม้แล้วอ่ะเอ้ยเจอมาดิไอ้หยอย
ก๊อฟ
นายกับเราได้ทั้งคืน ไอ้เจปั่นนะทำเหี้ยอะไรบ้างนะ
ไอ้ก๊อฟมึงกี่ตัว กูปั่นไม่ได้กูข้ามโซนไปไม่ได้มึงวิ่งรอบกูอยู่น่ะ วิ่งไปบ้านใหญ่ก๊อฟ้
โอ ย
วิ่งไปบ้านใหญ่
เหนื่อยชิบหาย ผู้รอดชีวิตแบบสู้ชีวิตจริงๆ
โอ้โหแล้วบอกให้กูไปปั่น
เออมึงไปปั่นเดี๋ยวกูพาไปบ้านเล็กสเปคใครก็ไม่รู้แหละ
เกมนี้กี่ชั่วโมงกูถามมึง
นั่นน่ะดิ ไอเจ
ไล่มาหากูแล้วกูว่าแล้ว
สวยสวยสวยพี่โนด มึงจุกได้ใช่ไหม กล่องพยาบาลกดค้างไว้เจ
กูเล่นกูเล่นกูเล่นอยู่กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
แล้ว โอ้โหตรงนี้โล่งเกินว่ะ
กูเล่นอยู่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 
มึงเล่นจุกเด็กเหรอ
กูเล่นทั้งวันทั้งคืนชื่นชมไม่สมหรือไทย
พี่ไทยเฮียอะไรกูเปิดกล่องละ
กูเล่นทั้งคืนได้ทั้งคืนไอ้ก๊อฟไปไปไปก๊อฟไปเร็วๆก๊อฟ
โอ้ยเฮียแป๊บนึงนะ
ไอ้ก๊อฟรีบไปปั่น
กูปั่นอยู่มึงแค่กูรีบเปิดโปรเลยไหมล่ะ
ปั่นเปิดโปรเลย
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเจ
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้ก๊อฟกูอยู่บ้านเล็กสเปกโซโฮแล้ว
ไปแข่งไหวไหมหรอโอ้โห นี่ขนาดแค่สองคนยังจูฆาตกรเราไม่ลงนะถ้าเพื่อนร่วมทีมนักแข่งอีกก็ กูปั่นอยู่นะไอ้เจเพิ่งจะเริ่มจากศูนย์ เพิ่งจะเริ่มจากศูนย์
มึงรู้ยังว่าหลุมอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ขวา ผีไปแอบฟังอยู่ป่ะไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายมึงลงหลุมเลยโอเคไหม
ผีฟัง ขวาไหนล่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ถ้าเราบอกมันก็จะเห็นไหมมันจะรู้เรื่องไหมผีน่ะ
มันไม่รู้เรื่องหรอกไม่ได้ฟังเรา
มันอยู่ขวาตรงท่อนซุงข้างๆท่อนซุงอ่ะ
ข้างๆท่อนซุง
ไอ้ตรงขวาเออไอ้ที่มันที่มันมีรอบหินโง่ๆข้างๆท่อนท่อนซุงอ่ะ กูปล่อยตายนะกูปล่อยตายนะ
อุ้ย
ทางขวาขวาล่างอ่ะขวาล่างอ่ะไอ้ก๊อฟข้างล่างนะข้างล่างนะฝั่งข้างล่างนะ
ขวาล่าง
เออ
แล้วกูอยู่บนไอ้เหี้ย
ขวาข้างล่าง
กูกำลังพยายามไปอยู่
กูปล่อยตายนะ
มันจะมาเจอกูแล้วเนี่ย
ขวาข้างล่างเลย
ขวาข้างล่างเหรอนี่ไงกูมา
ขวาข้างล่าง อยู่ข้าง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 ตอไม้
ข้างๆตอไม้นะ
ข้างข้างตอไม้ตอไม้ใหญ่ๆอ่ะไม้สูงที่กองไว้อยู่อ่ะ
โอ้กูรอดกูรอด
โอ้มึงดีใจนะมึงดีใจนะมึงรอดคนเดียวนะ
คนที่รอดคือคนที่เก่งนะน้องๆ
โถ่ไอสัตว์ กล้าพูดนะว่าตัวเองเก่ง เนี่ยเมคมันไปโดนตีตกตรงไหนวะ <laughs> ดูดิกุญแจแดงมันอ่ะ
กูบวกหนึ่งนะ
มึงบวกหนึ่งด้วย มึงจะคุย
มันเอา add-on ที่ตายแล้วของจะไม่ตกเว้ยเมื่อจะไม่สูญเสียกุญแจเมื่อตายโอ้โหเอามาทำไม
<laughs> เก็บไว้ใช้คนเดียวนะจ๊ะ
กูหาทั่วโลกก็ไม่เจอหรอกอย่างเงี้ย
พวกกูวิ่งหากันแทบตายเอา